อยู่ไหนล่ะ หาอยู่ไสล่ะ เอาถือไปนำแหม โอ้ย ถือไปหักนำ
หน่อไม้ ถ่ายอย่าง ถ่ายวิดีโอ
เออ
โอ้
อ่อนๆ ยอดอ่อน ยอดอ่อน เดี๋ยวถ่ายไปเบิ่ง <coughs> คนหักเอาเลย
เดี๋ยวพี่สักก่อน มัน
น้อย หน่อยาวๆ คือบ่เอานั่นน่ะ โอ้ล่ะ
โอ้ย บ่ ซ้ำนี่แหละพอดี
คือเหลียวเห็นวะ
นี่ กำลังหักหน่อไม้อยู่ครับเนี่ย หน่อไม้
ใหญ่ๆ
หน่อไม้
ขาวอวบ
เออ ขาวอวบ ขาวอวบ หาหน่อไม้ป่าอยู่ครับ
หาปลามาแล้วก็หาหน่อไม้กิน ต้มแกงลวก
มันอยู่ไหนหมดวะ
ย่านางป๋านี่ ย่านางนี่
ฮะ ไหนย่านาง
นี่ นี่ นี่
เราต้องเข้าแล้ว
ใช่ไหมนี่
เดี๋ยวค่อยมาเอาทีหลัง
เออ
มาเอาหน่อไม้ข้างในก่อน
ครับ
เอาเลยครับนี่ กำลังเอาเลยครับ
อ๋อ โอ้ หักดังโพะเลย ข้างหลังเจ้าอะ น้อย
โอ้ ข้างหลัง นอน
น้อยโพด เอาอยู่ ลวกได้ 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 ลวกได้ครับเนี่ย
ไม่เอาแล้ว เล็กไป
มันนี่แหละลวก
หาดู หาดู ช่วยกัน กันหา ช่วยกันหา
นี่ป๋า
นี่จานโอ
ป๋านี่ นี่ นี่ นี่
หักมาดิ
ป๋า มันอยู่ลึกๆ เด้ ต้องหักลึกๆ เด้
ลึกๆ นะ
ขาวโพลนเลยนะ
เออ
เฮีย ฝังดินน่ะ
โอเค ดิน ฝังดิน
นี่ นี่ นี่
เออ อย่างนั้น อย่างนั้น โอเคเลย มองไม่เห็นนี่หว่า
ไหนอ่ะ
เออ ดูดีๆ เราดูดีๆ
โอ้ย โอ้ย
นี่ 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 นี่อ่อนๆ เลยนี่ครับ หน่อๆ นี่
หักลึกๆ โอ้ย หักปลายโพด
หักไม่ได้ดิ
มีเสียมเนาะ เสียมปัก
ไหน
นั่น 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 นี่
เออ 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 กำลังเข้าไป ครับ ข้างในครับนี่
มุด มุด จับหัวงูเห่าออกมา
โอ้โหครับ ได้มาแล้วครับนี่
ขาว
ได้แล้วครับ ขาวโพะ หน่อไม้ป่า
ไม้ป่า จับหัวงูเห่าออกมา
กอนั้นเป็นยังไงบ้างวะ กอนั้น
เดี๋ยวค่อยกลับปะ เออ เดี๋ยวค่อยกลับ นู่น นี่ นี่ เจอแล้ว โอ้ย ไม่มีเสียมมา
หักได้ หักได้ หักตรงไหนก็เอาแค่นั้นแหละ
โอ้
กำลังงามเลยครับ
กำลังงามเลย
สวยมาก
อ่อนๆ นี่ปะ
อยู่ข้างใน
กระดิน กระดิน
กระดินแมว
ฝังดินอยู่
ฝังดินอยู่ ฝังดินอยู่ โอ้ นี่ นี่เอาได้ครับ เอาได้ หลายหน่อเลยครับ ข้างใน นี่ครับ
เออ
หน่อนี่สวยมากครับ นี่ก็สวยครับนี่
โอ้โห
นี่ก็อ่อนๆ เลยครับ อ่อนๆ เลย
ไม่มีใครมาหักเอาเลยนี่ เออ ทั้งนั้นเลยนี่ สวนเขา
นี่ครับ นี่ครับ สองหน่อ สามหน่อแล้วครับ
โอ้
นี่ หน่อนี่สวยมากครับเนี่ย หน่อนี้
เล็กไปบ่
ดังป๊อก มาครับ
โอ้ย เอ้า เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ก่อนครับ แต่จบก่อน 6 นาทีแล้ว
พอ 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 พอก่อน พอแล้ว แค่นั้นแหละ
มีเยอะ มีเยอะครับ
มีเยอะ มีเยอะ